สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การเงินเฟื่องฟูมาก เด็ดขาดในการแก้ไขปัญหา มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายขึ้น ปลดหนี้ได้ แต่รำคาญคนมาก รอบด้านไม่ให้ความร่วมมือ แถมยังสร้างปัญหา ระวังจะหงุดหงิดจนไปสร้างศัตรูเพิ่ม หมั่นฝึกสมาธิบ่อยๆ จะควบคุมอารมณ์ได้ ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนเจ้าเสน่ห์ คุณเองก็เสน่ห์แรง มีคนหมายปอง หรือจับจ้องคุณทั้งคู่ ต้องค่อยๆคุยกันเงียบๆไปก่อน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ มีตัวเลือกเพิ่มทั้งคู่ ยังอยากคุยกันต่ออยู่ แต่อาจแอบวอกแวก ระวังมีเกณฑ์หวาดระแวง จนทะเลาะกัน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขัดใจกันเองไม่เท่าไหร่ แต่คนรอบข้างช่วยกระพือให้ไฟลามทุ่ง ถ้าตัดคนรอบข้างได้ก็เคลียร์กันได้ค่ะ ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม งานอึดอัดต้องหาทางออก หางานใหม่ หรือหาลู่ทางทำธุรกิจใหม่ๆ จะหาได้ถ้าพยายามแบบหืดขึ้นคอ แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี แต่งานหนักขึ้น รายได้ก็เพิ่มขึ้น ถ้าไม่ต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง อยู่จุดเดิมก็ได้ แต่ปัญหาเดิมยังวนเวียน ด้านความรัก คนโสดสนิท คนเก่ากลับมาแต่ไม่ชัดเจน หรือเจอคนไม่ชัดเจน รำคาญความอึมครึม ไม่อยากเปิดใจ แต่เปิดไปแล้วปิดยากด้วย คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ไม่ชัดเจนสักที ปิดใจแล้ว แต่เขามาง้อ ก็เปิดใจใหม่ ทีนี้เครื่องติด ทั้งๆที่ไม่ชัดเจน แต่ก็รับได้แล้ว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ฝ่ายหนึ่งผิดพลาด แต่มีการขอโทษและให้อภัย เปิดใจใหม่ บุญกรรมยังไม่หมด ยังต้องไปกันต่อค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม แบกหน้าที่รับผิดชอบไว้เยอะ ถ้างานไม่เยอะ ก็มีภาระกับครอบครัว ต้องเป็นเสาหลัก ทำงานพลาดไม่ได้ เพราะเจ้านายหรือลูกค้าคาดหวังสูง รู้สึกกดดัน แต่หาหนทางแก้ปัญหาได้ทุกจุด ขอแค่ไม่ท้อ ต้องพร้อมสู้ พร้อมลุย คนที่มีพลังบวกจะได้ไปต่อ ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนที่ใจตรงกัน แต่เรารู้สึกมากกว่าเขา อยากเร่งพัฒนา ส่วนเขาอยากค่อยเป็นค่อยไป จึงต้องเว้นระยะห่าง คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาก็ดี แต่ไม่ได้ดีกับคุณคนเดียว ส่วนคุณโฟกัสแค่ที่เขา รู้สึกไม่ balance จนเจ็บๆจุกๆในใจ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว พยายามเพื่อเขาเยอะ เป็นเดอะแบก น้อยใจที่เขาไม่พยายามเท่าไหร่ แต่ก็ยังแบกต่อไปค่ะ ราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน การงานมีการเปลี่ยนแปลง ก้าวหน้าขึ้น เงินเยอะขึ้น แต่ยังรู้สึกว่ามันควรจะดีได้อีก ยังดีไม่สุด ยังไม่ได้งานที่ชอบเต็มที่ เบื่อหน่ายคน รำคาญปัญหาจุกจิก จริงๆภาพรวมดีขึ้นแล้ว แค่ยังไม่พอใจ เพราะเจอวิบากกรรมที่ทำให้ไปโฟกัสจุดเสียมากกว่าจุดดี ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนถูกใจ แต่นิสัยไม่เข้ากัน ทัศนคติต่างกันเยอะ แรกๆควบคุมกัน ต่อมาพยายามปรับจูนเข้าหากัน ก็ดีขึ้น คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ อีโก้สูงทั้งคู่ แต่เป็นเนื้อคู่กัน รักกัน แต่ทะเลาะกันไม่เลิก มีช่วงห่าง แต่ก็วนกลับมาปรับจูนกันใหม่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทะเลาะกันเอง แล้วมีคนที่สามมาช่วยผสมโรงอีก แต่ยังรักกัน ไม่ได้อยากเลิก ขอแค่มีสเปซแก่กันหน่อยค่ะ ราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ปุณมาในรูปแบบของผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือลูกค้า ที่เบิกทางให้โอกาสค่อยๆเติบโตก้าวหน้า แต่ต้องกล้าเปลี่ยนแปลง ต้องแสดงฝีมือก่อน จะได้งานยาก โปรเจกต์ใหญ่ เครียดแต่จะทำได้ดี แม้หน้าที่รับผิดชอบจะสูงขึ้น แต่ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นด้วย ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนเจ้าชู้มาจีบ ให้โอกาสเขา เขาชอบคุณมากขึ้น แต่ถ้าเขายังเจ้าชู้อยู่ ก็ตัด ไม่ถลำ กลัวใจตัวเองจะกู่ไม่กลับ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เครียดแต่ต้องให้บทเรียนเขา ถ้าไม่ชัดเจนก็เดินจาก ดีกว่าปล่อยให้ตัวเองเป็นแค่ตัวสำรองไปยาวๆ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ปัญหาเล็กๆทนได้ แต่เขาได้ใจละเลยคุณเข้าไปอีก ต้องให้บทเรียนเขาก่อนกู่ไม่กลับ วัดใจกันไปเลยค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ถ้าที่ผ่านมารู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม ทำงานดีแต่ไม่มีคนเห็น จะเกิดการเปลี่ยนแปลง มีคนเห็นฝีมือ สนับสนุนให้เติบโตก้าวหน้า ได้งานที่ตรงกับความรู้ความสามารถ ได้เงินสมน้ำสมเนื้อกับความยากง่ายของงาน เปลี่ยนแปลงดีขึ้น ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนที่ใจตรงกัน แต่ปัญหาจุกจิกเยอะ คนรอบข้างก็วุ่นวาย รักต้องหลบซ่อน น่ารำคาญ แต่คุมได้ ไปต่อได้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ไม่ชัดเจนสักที เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง หมด passion แต่คิดว่าถ้าไม่มีเขาอาจเซ็งมากขึ้น จึงประคองไว้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทะเลาะกัน อยากเคลียร์ แต่เขามึนตึง รำคาญพานจะเลิก แต่ไม่อยากเลิกแบบคาใจ คุมสติไว้ก่อนค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การงานที่เคยมีอุปสรรคปัญหาหรือซบเซาจนท้อ ตอนนี้ปัญหาจะคลี่คลาย มีตัวช่วย ได้รับความยุติธรรม ได้งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ลูกค้าพุ่งเข้าหา งานราบรื่น เงินค่อยๆเติบโต คนรอบข้างดี ชีวิตพลิกฟื้นเหมือนได้เกิดใหม่ ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนไกล หรือไม่ค่อยมีเวลาให้ แถมคนรอบข้างชอบจุนจ้าน แต่รักเบ่งบานได้ท่ามกลางปัญหา คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เกือบได้สถานะ แต่โดนสกัดดาวรุ่ง มีคนจับจ้องมากเกินไป รักฉ่ำ แต่รู้กันแค่สองคนก่อนดีกว่า คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว การงานหรือระยะทางเป็นขวากหนาม แต่หาเวลาให้กันได้เมื่อไหร่ จะเป็นชั่วโมงต้องมนเมื่อนั้นค่ะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม แบกภาระหนัก ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน ก็เรื่องคนที่ดูแลอยู่ ปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ มีแต่คนหวังพึ่ง ดีที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม แก้ปัญหาได้หมด เป็นที่ยอมรับนับถือ มีแต่คนชื่นชม แต่หาคนช่วยงานไม่ได้ แบกแล้ว แบกอยู่ และต้องแบกต่อไป การเงินมั่นคงดี ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนถูกใจจากการทำงาน เขาเป็นที่ปรึกษาให้ได้ ทำให้อุ่นใจ เขาก็ชอบคุณ แต่ระวังคุณจะคิดไปไกลกว่าเขา คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ วางปัญหาไว้ก่อน รักยังไม่ชัดเจน แต่คุณเหนื่อยล้ามา เขาก็ช่วยเยียวยา ช่วยทำให้ผ่อนคลายได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ฝ่ายหนึ่งมีเกณฑ์เจ็บป่วย อีกฝ่ายดูแลดี แม้ปัญหายังมี แต่พักไว้ก่อน ดูแลกันก่อน เห็นใจกันมากขึ้นค่ะ ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การเงินถ้าเคยติดขัดจะปลอดโปร่ง โฟลว์มาก เงินหลั่งไหลเข้ามา แต่การงานมีปัญหาน่าอึดอัด จะขยับแก้ไขอะไรก็ติดปัญหาโน่นนี่ โดยเฉพาะเรื่องคนไม่ให้ความร่วมมือ คุณมีไอเดียใหม่ๆ แต่อยู่กับคนไม่ชอบเปลี่ยนแปลง จึงทำอะไรได้ยาก ต้องทนไปก่อน ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนไกล ยิ่งอยู่ไกล ยิ่งรู้สึกท้าทายที่จะสานสัมพันธ์ แต่ต้องดูดีๆ ระวังเขาอาจมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุยกันทุกวันเหมือนจะดี แต่อิ่มตัว ไม่ชัดเจนสักที ห่างกันบ้างจะคิดถึงกัน พอกลับมาคุยจะดีขึ้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เจอวิบากกรรม อยู่ใกล้แล้วทะเลาะจุกจิก ห่างกันหน่อยจะดี พอหวนกลับมาแล้วจะลงตัวมากขึ้นค่ะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ได้โอกาสดีๆด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ หรือลูกค้ารายใหญ่ ต้องพุ่งไปคว้าโอกาส แล้วจะได้แสดงฝีมือ ที่แรกเหมือนยาก แต่ทำจริงๆแล้วราบรื่น จัดการปัญหาได้ดี มีความสามารถตรงกับงานอยู่แล้ว งานสำเร็จ เงินแน่น มีโชคลาภ ด้านความรัก คนโสดสนิท มีโอกาสพบทั้งคู่บุญและคู่กรรม ถ้าเสี่ยงลองเปิดใจ จะต้องดีลกับคนนี้ไปอีกยาวๆ จะเจอทั้งความสุขและปัญหา คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาไม่ไปไหน แต่ก็ไม่ชัดเจน คุณต้องเด็ดขาด แต่ก็มีความเสี่ยง เขาอาจชัดเจน หรือหายไปเลย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขัดแย้งแล้วเขาอึมครึม ถ้าขอเคลียร์ตอนนี้ ต้องวัดใจ เขาอาจหุนหันขอเลิก หรืออาจดีไปเลยก็ได้ค่ะ ราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน การงานราบรื่นดี แต่ถ้าอยากเติบโตก้าวหน้า จะมีโอกาสใหม่ๆ เกี่ยวกับงานออนไลน์พุ่งเข้าหา ไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเสริม ถ้าคว้าไว้มีสิทธิ์สำเร็จจนร่ำรวย ดวงเศรษฐี แต่คู่แข่งก็เยอะ คนคอยอิจฉาเพียบ ต้องรวยเงียบๆ อวดไม่ได้ ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมา หลังจากเลิกกันไป ก็เติบโตขึ้นทั้งคู่ ฟังกันมากขึ้น จึงเคลียร์ใจกันได้ง่ายขึ้น เริ่มต้นกันใหม่ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ รักกันแต่มีปัญหาจุกจิก เติมเต็มกันไม่ได้ แต่เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ค่อยๆปรับจูนจนดีขึ้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อาจถึงขั้นแตกหัก ต้องถอยไปทบทวน ซึ่งทำให้ทั้งคู่เติบโตขึ้น ดื้อกันน้อยลง ฟังกันมากขึ้นค่ะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ โดนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายโดยไม่เต็มใจ อาจต้องย้ายแผนก หรือต้องทำโปรเจกต์ใหม่ แต่เถียงไม่ได้ อย่าเล่นกับระบบ เขาให้ทำอะไรทำไปก่อน หางานใหม่ตอนนี้ยาก ถึงได้ก็ได้ไม่ถูกใจอยู่ดี ตามน้ำไปปลอดภัยสุด เงินมั่นคง คนรอบข้างเครียด ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอปุ๊บรักปั๊บ แต่อย่าเพิ่งถลำ ดูดีๆว่าเป็นคู่บุญหรือคู่กรรม เขามีความลับเยอะ ต้องค่อยๆศึกษา แล้วจะรู้เอง คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาจะเจอบททดสอบ ถ้าเขาคุยซ้อนกับคนใหม่ ก็คือจะไม่พัฒนากับคุณแล้ว ตัดสินใจได้เลย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักอึมครึม คู่บุญจะเคลียร์กันได้แล้วดีขึ้นเยอะ คู่กรรมจะไม่ลงตัว เคลียร์ไม่ได้ก็ต่างคนต่างอยู่ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ